พลอยรัญดภา ชวนดูซีรีส์ชุด ภารกิจรัก รีรัน1 ชั่วโมงส่ง มือปราบเจ้าหัวใจ เวลาใหม่ 6 โมงเย็น พลอยรัญดภา ชวนแฟนละครติดตามชมความสนุกต่อเนื่อง ซีรีส์ชุด ภารกิจรัก รีรันเรื่อง มือปราบเจ้าหัวใจ พร้อมคืนจอประเดิมเวลาใหม่ 18 นาฬิกา เพิ่มความสนุก1 ชั่วโมงเต็มเริ่มจันทร์ที่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ กลับมารีรันในช่วงละครสล็อตพิเศษ เพื่อให้คอละครเย็นช่อง 7 HD ได้ชมอีกครั้ง ซีรีส์ชุด ภารกิจรัก ก็ยังกระแสดี ซึ่งหลังจากเรื่องแรกเหนี่ยวหัวใจสุดไกลปืนที่นำแสดงโดยเวียสุกลวัฒน์คณารสและ พีคภัทรศยาเครือสุวรรณสิริจบแฟนๆจะได้พบความสนุกกันต่อไม่รอแล้วนะ เรื่องที่สองคือ มือปราบเจ้าหัวใจ นำแสดงโดยพอช สรันศิริลักษณ์และขวัญอุสามณีไวยทยานนท์คราวนี้แฟนๆ ติดตามได้เวลาใหม่ตั้งแต่ 18.00 ถึง 19.00 น.ชมจุใจ1 ชั่วโมงเต็มเริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ โดยเรื่องมือปราบเจ้าหัวใจ เป็นเรื่องราวของมือปราบหนุ่มบ้าดีเดือด หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพิเศษ ผู้มีความมุ่งมั่นที่จะทำลายล้างองค์กรค้ายาเสพติดข้ามชาติ โดยการหาตัวหัวหน้าแก๊งที่ไม่มีใครเคยพบหน้า ระหว่างปฏิบัติภารกิจ เข้าได้พบกับนักข่าวสาวผู้สนใจจะทำสกู๊ปเจาะลึกเรื่องราวของแก๊งค้ายาเพื่อให้สังคมรับรู้ ด้วยมีอุดมการณ์เดียวกันเขาและเธอจึงช่วยเหลือกันจนก่อเกิดเป็นความผูกพัน ท่ามกลางอันตรายรอบด้าน งานนี้หนึ่งในทีมตำรวจหน่วยเฉพาะกิจพิเศษ อย่างพลอยรัญดภามันตลัมพาที่รับบทหมวดสุจิตรา ตำรวจสาวสวยฝีมือดีเลยขอเป็นตัวแทนนักแสดงชวนแฟนๆติดตามชมเรื่องนี้ว่า ซีรีส์ภารกิจรักกลับมาฉายอีกครั้งก็รู้สึกดีใจค่ะทำให้คนที่ยังไม่เคยดูจะได้ดู พลอยเองก็มีโอกาสได้ดูอีกรอบด้วยเพราะซีรีส์ภารกิจรักเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆมีข้อคิดสอนใจทั้ง4เรื่องซึ่งพลอยจะแสดงในเรื่องมือปราบเจ้าหัวใจในบทหมวดสุจิตราเป็นตำรวจในหน่วยพิเศษ ทีมเดียวกับพี่พอช สรัน เรื่องนี้พลอยต้องบูด้วยเพราะเราเป็นตำรวจต้องมีวิ่ง เตะต่อยยิงปืนจับผู้ร้ายมีหมดเลยค่อนข้างบูเยอะพอสมควรเสมือนเป็นตำรวจจริงๆเลยค่ะ ความสนุกใน part ของเรื่องมือปราบเจ้าหัวใจพลอยว่าสนุกไม่แพ้เรื่องอื่นๆในซีรีส์ชุดนี้เลย ค่อนข้างครบรสให้ข้อคิดสอนใจและนอกจากความบูแอคชั่นยังมีความมุ้งมิ้งของนักแสดงคู่ต่างๆ ทั้งของคู่พี่พอชกับพี่ขวัญ ขวัญอุสามณี และคู่ของพลอยกับเติมเติมเสวตชัยนาคสุข ด้วยนะคะ ก็ฝากแฟนๆติดตามชมซีรีส์ชุดภารกิจรักเรื่องมือปราบเจ้าหัวใจด้วยนะคะ ตอนนี้กลับมา on air แล้วคนที่เคยชื่นชอบและคิดถึงก็ดูกันได้อีกรอบนะคะ คนที่ยังไม่เคยดู อยากให้ลองดูกันเพราะว่าสนุกมากจริงๆค่ะ ติดตามความสนุกของซีรีส์ชุด ภารกิจรัก rerun เรื่องมือปราบเจ้าหัวใจทุกวันจันทร์ศุกร์ เวลาใหม่1ชั่วโมงเต็มได้ตั้งแต่เวลา 18.00 ถึง 19.00 น.ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์บักอบู.tv และช่องทางออนไลน์ CH7 HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CH7 HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์ www.ch7.com